ที่จะให้แม่
อ่า
นอกจากบุญและกุศลที่ผมสั่งสมมาตั้งแต่ในอดีตชาติปัจจุบันชาติ
อ่า
พุทธชาติ ขอน้อมถวายแด่แม่ องค์พระมหา เทพเทวาทุกๆพระองค์ในกายในสังขารแม่
นะ สาธุสาธุให้ได้รับพรในเร็ววันนะขอให้ร่ำรวยด้วยบุญด้วยบารมีแล้วก็ร่ำรวยด้วยเงินทองมีโชคมีลาภเข้ามาแล้วก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ช่วยเหลือผู้คนได้ช่วยเหลือคนรอบด้านให้มีความสุขนะ ได้เป็นตัวแทนแห่งเทพเจ้าแล้วก็ได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนมนุษย์นะลูกนะสำเร็จแน่นอนเชื่อมั่นนะทำให้ดีที่สุดนะแล้วเจอกัน
สาธุครับแม่
คงได้เจอกันแหละ ได้มี
จะได้ไปหาแม่ครับอยากจะไปเจอ จะถาม
เลย
เออนะได้เจอกัน นะ
ได้ต้องไปหาพี่ได้
นะ
ตั้งแต่ว่าคิดว่าจะไปหาแม่กัน
ตั้งมา พี่เขาบอกเขาตั้งมาแต่แล้วเขาจะพาหนูไปหาแม่
เชื่อมั่น เออ
ให้แม่ไป ที่นู่นเลย
ได้ แล้วเดี๋ยวลูกนัดคิวเมื่อเรามีโชคเมื่อค้าขายดีแล้วก็ปฏิบัติดีแล้วแล้วเดี๋ยวมาเจอกันแล้วก็ขอให้ตั้งใจจริงและอาจารย์แม่เชื่อนะว่า
ได้ครับ
ของเขาอะ เขาต้องสำเร็จ เพราะเขาเป็นคนจริงจังและเขาเป็นคนทำอะไรจริงจัง
ครับแม่
ใช่ค่ะ
รวยแน่นอนรวยรวยรวยสาธุสาธุ
แม่
เขาได้ชุดหนูด้วย
ผมรวยผมก็ไม่ลืมแม่นะครับเพราะว่าแม่เป็นผู้สิ่ง
เออใช่ใช่ใช่ ใช่นะ
ใช่
ครับ
สาธุขอบคุณในศรัทธานะแล้วเดี๋ยวเจอกันแล้วมีอะไรก็ทักมาที่กล่องข้อความได้เลยนะลูกมีอะไรก็
ได้ครับแม่
เหมือนปฏิบัติแล้วเป็นอย่างไรอะไรเนี้ยก็ทักมาบอกนะ
เนี่ย
ได้ครับ
หนูคุยกับแม่ทำไมขนลุกอ่ะ
<laughs> สัมผัสได้เหมือนกันไง พลังพลังพลังบารมีพระมารดาที่อยู่ในกายสังขารอาจารย์แม่ไงก็สัมผัสได้เนาะของลูกสัมผัสได้เหมือนกันใช่ไหม
ครับแม่ ครับแม่
แม่ขนลุกสู้ๆเลยอ่ะ
โอ้ <laughs> พลังรับพลังได้เนาะแล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยดูสิ ใส่ชุดขาวขนาดอีกคนหนึ่งเป็นกำลังใจให้ยังใส่ชุดขาวเลยอ่ะโอ้สาธุในศรัทธานะ นะขอบคุณมากๆเลยขอให้มีความสุขความสำเร็จทั้งคู่นะแล้วก็ได้เจอกันในเร็ววันอ่ะ
ครับ ครับ
คุยกันทักทายอาจารย์พ่อหน่อย ว่าเราต้องดีขึ้นเพราะว่าบารมีพระมารดาที่ผ่านอาจารย์แม่น่ะของจริงถ้าเราเชื่อมั่นแต่เพียงแค่ว่าเราต้องทำตามขั้นตอนแล้วเราจะสำเร็จจริง
ได้ครับ ตอนนี้คนหัวเลย
ใช่ขนลุกสู้ๆเลย
จะขึ้นหัวแล้ว
ใช่ไหมเออ
ครับ
นี่แหละสัมผัสได้รู้ได้ด้วยตัวเองนะลูกนะ
ครับแม่ ครับ
แต่ว่าใกล้ๆหนูจะได้ไปหาแม่แล้วเนี่ย
<laughs> นะ
โอเคครับผม
สาธุ ออก ลงแล้วนะรู้สึกแบบว่าที่มันติดอยู่ตรงคอออกแล้ว นะเพราะว่าจิตเราเปิดกับไสยนาคราชมากกว่าแล้วเดี๋ยวพอลูกรับรู้แล้วแล้วก็ไปสรรเสริญองค์พ่อ บ่อยๆนะเดี๋ยวพลังท่านก็จะมามากขึ้นนะลูกนะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง ปิดท้าย
ครับ ต้องขอบคุณแม่นะครับเพราะว่าบางทีสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนในอดีตชาติว่าเราเคยทำอะไรไว้
อ่า
เป็นวิบากกรรมที่ติดตามมาถึงปัจจุบันชาติเนี่ย
อ่า
อันนี้เราไม่รู้ เหมือนกับเราทำอะไรแล้ววนอยู่ในอ่างนะครับ
อืม
มัน แต่ก็จะเป็นเมื่อเรารู้แล้วเราปฏิบัติอย่างที่แม่ชี้นำ
อืม
ผมก็คิดว่าทุกอย่างด้วยที่เราทำด้วยเราตั้งจิตด้วยเราศรัทธา
อืม
ก็จะไปได้ด้วยดี
ใช่นะก็ทุกอย่างถ้าเกิดเรามีความตั้งมั่นตั้งใจแล้วเรามีความเชื่อเรามีความศรัทธาจริงแล้วเรารักในการทำความดีจริงๆบารมีของเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ช่วยหนุนนำเราแน่นอนและวิบากกรรมที่เรามีเจ้ากรรมนายเวรก็ถอยชีวิตเราก็จะรุ่งเรืองแล้วก็สำเร็จอย่างแน่นอนอาจารย์แม่ขอให้พรนะแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าดวงลูกจะพลิกผันและจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีชีวิตลูกจะมีความสุขความสำเร็จและมีโชคลาภนะแล้วก็
ครับ
เงินทอง อะไรที่เราติดขัดหรือว่ามีอุปสรรคที่มันปิดกั้นอยู่ก็จะเปิดออก และมีความสุขความร่ำรวยมากขึ้นเจริญเจริญนะลูกนะสาธุนะลูก
ครับแม่ สาธุ
สาธุนะ
สาธุ
สาธุ